ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องของไปเบิร์ดสุขุสุขนครับผม พบกันนี่แหละครับผมกับชัยอินดี้ Channel พี่น้องเอ้ย นี่แนวมาอยู่ๆมาฝากอยู่เลยพี่น้อง นี่เป็นตำส้มบักแตงพี่น้องโอ้ยตัวสัตว์ สีสันเป็นตาแสบเป็นตาหนวดขนาดเลยพี่น้องมา กินครับยัง ตูดไก่ย่างกับไอ้หนังไก่กรอบๆพี่น้องเอ้ยมา
หนังไก่ทอด
แซ่บๆเหมือนกันครับผม จวดๆ สดคำยังไงพี่น้องมันจะไป รสชาติแบบจี๊ดจ๊าดเลยพี่น้อง หอม อันนี้อ่อนๆป่ะ สุดยอดเลย โอ้ ช่วงหวานเลย จี๊ดจ๊าดขนาดเลยพี่น้อง โอ้ตัวกระยางมันแซ่บดีว่ะ จำข้อมันยังไงแบบ จบยัง ที่เด็ดที่เด็ด รายการ เนี่ย สุดยอดฮะ ไปเลยพี่จะ <laughs> โอ้ ยั่วแน่พี่น้องเลย เผ็ด โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สุดยอดแซ่บอีหลี บ๊ายบาย